เฮ้ยโจ
ครับพี่
จำไอ้เขมรที่ถือไม้สามหน้าได้ไหม
ไม้หน้าสาม
เออไม้หน้าสามไอ้เหี้ยเขาบอกมันได้เงินเว้ย
ครับ
จากการที่มาชายแดนเราแล้วถือไม้หน้าสามเออ
อ่า
ได้เงินไปซื้อน็อกดาวน์
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ย เออไอ้เหี้ยกูก็งงไอ้สัตว์แม่งมันขี้คุยด้วยเปล่าวะ
โอ้โห นั่นน่ะเด็กไอ้ที่โจเห็นนะไอ้หัวปีอ่ะ
เออ เออไอ้ที่ถือหัวปีอ่ะเออ
มันไอ้ อันนั้นได้88 บาทกับกาแฟห
ถุงห่นึ่ง
อหนึ่งถุงหนึ่งเออ
ไอ้เหี้ยนี่แค่ถือไม้หน้าสามได้น็อกดาวน์หลังหนึ่งโอ้โหแม่งขี้โม้เกินไปกูชักหมั่นไส้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องตีให้แม่งแดกไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม เอาเลยพี่เอาเลยไปเลย
ไปไหนอะ
ข้ามไปเลยใส่แม่งเลย
ข้ามไปไหน
ฝั่งนู้นไง
ข้ามไปหาพ่อเหรอไปให้มันกระทืบกูไงล่ะโอ้ไอ้บ้าพวกมันทั้งนั้น
เอ้าโอ้ โอ้
แต่กูหมั่นไส้มันเฉยๆเนี่ยแหมไอ้หาได้น็อกดาวน์ไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ
แม่งปัญญาอ่อนเหลือเกินหลอกอะไรไม่หลอกมาหลอกคนไทยมึงนึกว่าคนไทยโง่ไงควาย
อืม ใช่ อืม
ไม่เหมือนมึงหรอกพวกมึงอะโง่มึงก็ใจไว้ด้วยนะไอ้เหม็นใช่ไหม
อืมใช่พี่
เออ